สวัสดีครับวันนี้จะพาพี่น้องมาเมือง ชาวบ้านโนนจันทร์เพิ่นกำลังจักสาน จักสานเครื่องจักสานไว้ใส่เซียมซีบุญเดือนสี่สิฮอดนี่ครับ พาไปเมืองเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกันนะครับ อ่าต้องมีฝีมือต้องมีประสบการณ์ในการ เฮ็ดการสร้างนะครับจักสานอิหยังแหน่ไปเมืองนำกันครับ วัตถุดิบวัสดุ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ้าน ตัดมาใหม่ๆเลยครับนี่ ลำจักบาทไม่พอนี่ ขายลำจักบาท เพิ่นทำบุญมาว่าอั่นเถาะ โอ้ขอท่าแต่ว่า ขอละหาร้อยทำบุญมันบ่เนี่ย ตัวนี้ห้างไก่มันบ่อีพอนี่เพิ่นยังไงฮะ
ทางไปโซฟา
ห้างไก่โซฟาเป สารไปได้เสียแท้หมดแล้วนี่ใช่นี่
พูนนู่นทางวัดพุ่นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางวัด
นี่พ่อใหญ่กำลังเผาไม้ไผ่พ่อใหญ่ยศเผาให้มันเป็นหยังพ่อใหญ่
เอาให้มันสุก
ฮะ
เอาให้มันสุกว่า มันดิบอยู่มันบ่เป็นใจผิดเป็นบ่เป็นผิดเป็นจานนะ
โอ้ยสร้างว่าดิว่า
ไม่บ่ทันได้บวช
พอมันอ่อนมันบ่พอมันอ่อนเนาะ ไม้ไผ่พุ่งมันบ่นี่
ไฟพุ่ง
เอาไม้ไผ่พุ่งก็มีบ่นี่
นี่
อันนี้เป็นขอบกระดงสารกระดงบ่พ่อ ถ้ามีคนมาซื้อเอาจะได้นี่ขายกันบ่
ท้ายแบบโอ้ยสับสับ
ฮะ มีของขลังด้วยนะครับของ ของขลัง เอ่อนี่คือใครได้มาจกสลากซิมซีครับบุญซีนี่วันที่เท่าไหร่ครับพ่อใหญ่ฮะ
วันที่สามสิบสี่
ฮะ
สิบสามสิบสี่
แน่
สิบสามสิบสี่เริ่มสิบ
สิบสามสิบสี่มีนา สิบสามจกเซียมซีเนาะ ไปได้เครื่องจักสาน
สี่พ่อจบสิบสี่ สิบสามบ่
มีสุ่มไก่นะครับของขลัง ตอนนี้กำลังสิขึ้นโค้งอันนี้อันนี้ แผนกแผนกเล้าหมดนี่
เออ
แผนก
แสดงว่าสรุปคนจะสามคนแม่นเบิดผล
เออเออ โอเคโอเคจังหวะนี้เรามาเก็บคลิปไปสิ ก่อนพ่อใหญ่กำลังจักสานเหลาต้องฝีมือนะ
ตอนนี้สนับสนุน
เออ สานอย่างเดียวเสาเหลา เหลาติวมันก็กันเหลาบ่ดีกับบาดมือได้นะครับมีดบาดมือได้
มันดีโพด
อ่า อ่า
อ่ะสาร
ใครเป็นผู้ขึ้นบ้านี่
ไปเงา
พ่อใหญ่ยาวขึ้นบ่ ขึ้นเปนบ่นี่ นี่กำลังขึ้นเปครับ ใส่ภูมิปัญญาไทบ้าน เออเบิดรุ่นนี่บ่ส่งต่อให้ลูกหลานเลยเนาะ
ตัวนั้นแล้วแต่ลูกหลาน
เออแล้วแต่ลูกหลานเจ้าพูดผู้ใหญ่บ้านกำลังซออันนั้นนี่พุ่น ซอโค้งมัน เออเฮ็ดขี้ผมไปก่อน นี่ผู้ใหญ่สอนกำลัง จัก ติวมัน ตัวนี้เอาไปสานปูบ่ผู้ใหญ่ตัวนี้หรือสานซุ่ม สานซุ่มพูนพระอาจารย์กำลัง สานพระอาจารย์กับฝีมือจักสานเบาๆเพื่อนมันบ่อาจารย์ ปู่เบงอาจารย์ปู่เบงน้องพระมัสการ เออ บุญเดือนสี่นี่มาจกซิมซี อ่ามีโซฟามีของขลัง อยู่ที่วัดศรีสุทธาวาสครับ มาเราเด้อมาจกซิมซีเราเป็นที่สิบสิบสามสิบสี่เนาะ สิบสามสิบสี่หุ่นผู้ใหญ่บ้านกำลังโป้ประทายเอาดอก <laughs> แก่เสือเสื้อมาการห้อนครับอันนี้กระด้งครับกระด้ง มันคือหนาดีใช่ไหมซื้อเอาอะไรบ่เฮ้ยนี่ฮะ ฮะ มาเอาเงินเขาว่าที่เขาด้วยเสือเอา <laughs> ว่าเลย แพงก็ตามบ่อีนี้บ่อีนี้เลยนี่มันขาดไหม ฮะ จากอันหนึ่งอะบ่ซื้อวัดล้านดอกเพิ่นซื้อไปสานเขาไปทรายเขา มากหลายใช้หุ่นอู้หุ่นเด้ มามามาผมพายมึงข้างหลังอีกครับ จัดเต็มเลยจัดเต็มเลย เออ ไปไปได้เชมซี่แฟบสบู่มาเหมือนน้ำจันครับ บุญเป็นซีเนี่ยที่สิบสามสิบสี่มีนานี่ ปูน อันนี้คือเปนะครับเพิ่นสานแล้วมันบ่นี่โอ้ยแบบมาตรฐานเลยครับ เออ ลงแรกอีกบ่นี่ลงแรกบ่ เออเจ้าของเอาไปลงเองนะครับเพราะว่าลดต้นทุนในการ ผลิต จำนวนหลายครับจำนวนตั้งเป้าจักอัน สี่สิบลังกันบ่ สี่สิบเปเนาะ เออนี่นี่คือปริมาณที่เพิ่นเพิ่นสานแล้วนะครับเตรียมความพร้อม อ่านั่นของขลังเต็มเลย เดินวัด ถือเป็นการ อ่า ไปมาเที่ยวบุญมนุษย์จันทร์เนี่ยได้เมื่อปกติบ่ฮอดบ่ายจักเทื่อนะแต่คือเอาเก่า <laughs> อ่านี่คือเตรียมจักสานนะครับเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ชาวบ้านโนนจันทร์เท่านี้แหละครับ อ่า ใส่ต้นทุนหน่อย แต่ว่ามีของจับหลายให้พี่น้องหลายนะครับหาเงินเข้าวัด เออเพื่อเป็นต้นทุนในการสร้างอุโบสถ พัฒนาวัดโบสถ์วิหารวัดศรีสุทธาวาสนะครับ อันนี้คือ
ยังมุ่งไอ้ไอ้ไอ้
เออ
โบราณอยู่นี่
นี่ละมองพ้นสารใช่นี่แหละครับเออเฮ็ดบุญ ต้องใส่ทุนหลายว่าซั่นนะครับ อันนี้ก็ถือโอกาส บอกพี่พี่น้องนะครับที่เป็น ที่เขามาเมืองคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากได้ของขลัง อ่า
สามมาเอา
มาสิบสามมาสารมาเอาครับมีหอดเครื่องหมดนี่เครื่องก็มี เครื่องสมัยใหม่แม่นหมดนี่ เครื่องสมัยใหม่ครับตัวนี้ นี่ล่ะมันต้องประยุกต์ใส่แนวนี่ซุมือนี่ของมีพยากสารในซุมือนี่ นี่ตัวล่ะ มันมัน นี่ใส่ใส่ใส่ตะตะดังมา ตัวนี้ก็เป็นรางวัลในเซียมซีกันเป็นของจับในเซียมซี
ตัวนี้ตากปลาก็ได้
เออของตาก
ตากเนื้อก็ได้
เอาเอาเอา
ตากของที่ก็ดี
ก็จัดเป็นศูนย์เรียนรู้อีกเด้นี่ เรียกหน่อยมัน <laughs> นี่ว่าผมสนใจเสมอด้วย <laughs> เออ เอาเอา อันนี้เครื่องที เครื่องทีมีเครื่องทีเครื่องห่างนะครับเครื่องทีตัวนี้ นี่เครื่องห่างสีเขียว อ่ามีหลายอย่างอยู่ครับม่วน
ฝาก้อนมาลงมาลวกอะไรทั้งในบ้าน
เออทางในบ้านสารอยู่เฮือนไปเฮือนมันก็มี โอ้บัดบัดหอดมือพระจันทร์เสียบ่ร่วมมาตุ่มมาโฮม สิบสามครับอย่าลืมนะครับสิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บ้านโนนจันทร์
มา จับเซียมซีมันโนนจันทร์ครับ
ที่บ้านโนนจันทร์
เออที่วัดศรีสุทธาวาส มาแต่เช้าครับเก้านาฬิกานี่เปิดทันทีเลยขันมาสวยกันอาจจะบ่ทัน สุปีน่ะรถติดนะครับแต่ก่อนนี่รถติดรถเข้าวันแวนนี่ปะโถว่ะ มนุษย์จันทร์ท่านนะครับพี่น้องเฮานี่เห็นภาพ ออกไปนี่เดี๋ยวบัดไก่สิฮอดมือผมสิมาถ่ายเอายั่วน้ำลายอีกทีนึง อ่านะครับสำหรับของใส่เซียมซี ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาแบบสั้นๆยั่วน้ำลายไว้ซะก่อนนี่นี่ขั้นตอนผลิตตอนขั้นตอนสานขั้นตอนจักขั้นตอน
มีหมอเราสบประกัน
<laughs> อ่าที่จะแจ้งข่าวอีกทีนึงครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ